การเตรียมเคลื่อนไหวของสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 จังหวัดกำแพงเพชร โดยนายมนตรี เลาหศักดิ์ประสิทธิ์ นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 ได้แถลงข่าวถึงกรณีคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอให้พิจารณา เรื่องการให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม เพื่อป้องกันการกำหนดการขึ้นราคา ซึ่งก่อนหน้านี้คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้มีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงาน กิโลกรัมละ 4 บาททำให้ราคาปลีกน้ำตาลต้องขยับขึ้นตาม โดยนายมนตรี เลาหศักดิ์ประสิทธิ์ กล่าวว่าการปรับขึ้นราคาน้ำตาล 4 บาท เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมนั้น เป็นมติความเห็นชอบของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล ที่พิจารณาแล้วเห็นว่าสถานการณ์น้ำตาลโลกในปัจจุบัน มีราคาที่สูงกว่าประเทศไทยจำนวนมาก ขณะที่เราจำหน่ายน้ำตาล 20-23 บาท แต่ราคาของตลาดโลกจำหน่ายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 4-50 บาท ถ้าหากไม่มีการปรับตัวขึ้น ในขณะที่เพื่อนบ้านใกล้เคียงมีราคาน้ำตาลทรายสูงกว่าของประเทศไทย ก็จะส่งผลให้น้ำตาลทรายทะลักออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านแบบผิดกฎหมาย อนาคตน้ำตาลภายในประเทศก็จะขาดตลาดทันที และในวันนี้ 4 องค์กรหลักได้แก่สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้สรุปกำหนดมาตรการขั้นเด็ดขาด ด้วยการปิดโรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศพร้อมกันในวันที่ 5 พฤศจิกายน เพื่อไม่ยอมนำน้ำตาลในส่วนของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในส่วน 70% ออก เพราะหากจำหน่ายไปแล้วก็จะขาดทุน สำหรับการเตรียมปิดโรงงานน้ำตาลครั้งนี้ จะไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำตาลในฤดูหีบอ้อย โดยข้อเรียกร้องของการปิดโรงงานน้ำตาลครั้งนี้ เพื่อต้องการให้รัฐบาล โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ตอบรับการแก้ปัญหาที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ชัดเจน ว่าจะทำอย่างไร ประการที่ 2 เงินจำนวน 8,000 ล้านบาท ที่จะช่วยเหลือการตัดอ้อยในปี 2565 ถึง 2566 ตันละ 120 บาท ที่ค้างแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะทำเช่นไร ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 ได้เปิดห้องประชุมกับคณะกรรมการบริหารของสมาคมชาวไร่อ้อย เพื่อกำหนดมาตรการและแบ่งหน้าที่ในการเคลื่อนไหวไปยังโรงงาน เพื่อปิดโกดังโควต้าส่วน 70% ของสมาคมชาวไร่อ้อย ไม่ให้ออกสู่ตลาดในครั้งนี้
ซึ่งวันนี้ทั้ง4องค์กรชาวไร่อ้อยเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อย ภาคอีสาน สมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งเราเป็น4องค์กรหลักของสถาบันชาวไร่อ้อยทั้งประเทศ เมื่อวานนี้เมื่อวันที่31ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน เราก็ได้กำหนดมาตรการอย่างนี้ครับว่า ในเมื่อน้ำตาล ตามระบบอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะเป็นส่วนของชาวไร่ 70% เป็นส่วนของโรงงาน 30% ดังนั้นเราจึงได้มีข้อกำหนดกันว่าเราจะไม่ยอมให้น้ำตาล 70% ของชาวไร่เนี่ยออกสู่ท้องตลาด ส่วน 30% ของโรงงานจะทำอย่างไรเราก็ไม่ ได้ขัดขวาง
เป็นน้ำตาลดิบที่ส่งออก
ฉะนั้นเราจึงมีมาตรการอย่างนี้ครับว่า ในวันที่ 5 เราจะมีชาวไร่อ้อยทั้งประเทศจะไปปิด โกดังน้ำตาลที่เก็บน้ำตาลเนี่ย พร้อมกันในวันที่ 5 เพื่อให้มีผลในวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ ซึ่งวันที่ 5 เป็นวันอาทิตย์
ปิด